สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาดูไผ่ซางหม่อน ปลูกไผ่หนึ่งครั้งอยู่ได้100 ปี โดยการปลูกจากเมล็ด นะครับ ผมปลูกไผ่เมื่อ ประมาณ ปลายกรกฎา นะครับปลายกรกฎาของปีที่แล้ว นะครับไผ่ เริ่ม แทงหน่อออกนะครับ ออกลำใหม่ขึ้นมา ดูครับท่านผู้ชม นะครับ เริ่มแทงหน่อออกมา นี่คือลำแรก ที่ค่อนข้างจะใหญ่และสูง เพราะผมเพาะจากเมล็ดนะ ปลูกจากเมล็ดมานะครับ ปลูกไผ่ซางหม่อนปลูกไผ่หนึ่งครั้งอยู่ได้100 ปี ผมปลูกอยู่ใกล้ๆขอบ ริมน้ำเนี่ยครับ ขอบคลองผมนี่แหละครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูข้างใน นะ ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ ก็เหมือนกันนะครับ ก็ผมใช้ระบบน้ำหยดในของแรงที่ผ่านมา ใส่แค่ครั้งเดียวนะผมใส่ระบบน้ำหยดแค่ครั้งเดียว ตัวจากท่อเนี่ยครับ ใส่แค่ครั้งเดียวท่อ PVC เนี่ยครับ ต่อจากระบบน้ำมาจากต้นคลอง ที่สระนะครับ เพราะมันมีอยู่แล้วผมก็แค่เจาะใส่ระบบน้ำหยดอยู่แล้ว แต่ปีนี้ไม่ได้ใส่เฉพาะไผ่ ครับปลูกไผ่หนึ่งครั้งอยู่ได้100 ปี คิดว่าปีหน้าก็ไม่ต้องใส่ระบบน้ำหยดแล้วครับอยู่ได้รอดเพราะ แทง หน่อออกมาแทงลำขึ้นมาแล้วครับ นี่คือ ลำแรก ของในการปลูกจากไผ่จากเมล็ด นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ต้นข้างในที่ต้นแทงลำออกมาหลายอันแล้ว นี่ครับท่านผู้ชม แทงลำออกมาแล้ว ก่อนหน้านี้ครับ นี่ครับไผ่ซางหม่น ตรงนี้เป็นที่เนิน นะครับน้ำไม่ขัง แต่ก่อได้ดี นะครับไผ่ชอบดินน่าจะดีครับตรงนี้3 ลำแล้วครับ ลำเล็กๆคิดว่าแรงนี้น่าฝนนี้นะครับ น่าจะได้หลายลำลำใหญ่ๆ ครับ เพราะจากเมล็ดนะครับไผ่ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ได้นะครับ ปลูกไผ่ หนึ่งครั้งอยู่ได้100 ปีไผ่ซางหม่น นะครับ นะครับไผ่ซางหม่นโดยแท้นะครับ เพาะจากเมล็ด ดูต้นโน้นได้ครับท่านผู้ชม เหมือนกันนะครับ ผมปลูกระยะห่างอยู่ประมาณสัก5 วา นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็มีไปตลอดคลองน้ำนะครับ นู่นครับท่านผู้ชมไปเรื่อยๆนะครับ ผมปลูกไปเรื่อย ผมปลูกไว้ประมาณ100 กว่ากอ นะครับไผ่ซางหม่น นี่ครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ นำไปปลูกได้นะครับ แต่จะช้านะครับ เนื่องจากว่าเราเพาะจากเมล็ด นะครับ ก็ประมาณปี 2 ปีที่ขึ้นลำใหญ่ แต่ถ้าเอากิ่งของไผ่มาหรือเอาซอ ของไผ่มาก็สามารถไปได้เร็วแต่ เราไม่รู้ว่าจะอยู่ได้กี่ปี แต่นี้เราสามารถคำนวณได้นะครับว่าอยู่ได้กี่ปี นะอยู่ได้อีก99 ปีนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้าน สวัสดีครับที่ติดตามชม